กราบแนบแทบโต๊ะกับรายการไม่โก๊ะKori FushiNo ผมวันนี้ผมจะมารีวิวโรงแต่งรถตำรวจที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ ในเกม Roblox กับในมินิเกมที่ชื่อว่า Emergency Response Liberty County นะครับ ว่าโรงรถของอาชีพตำรวจเนี่ยมีอย่างไรบ้าง รู้ภายในไม่กี่นาที ไปรับชมกันเลยครับ ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าก่อนจะเข้า Edit Package เนี่ย คุณจะต้องเติม Pass Police Customization Package นะครับ ถึงจะสามารถแต่งรถได้ทุกส่วนนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้เติม Pass Police Customization Package จะเปลี่ยนได้แค่สีรถเป็นสี Ghost เท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าภายในเนี่ยมีอะไรบ้างและเป็นอย่างไรบ้างนี่ครับ เลือกรถคันใดคันหนึ่งก็ได้เลยนะครับ แล้วก็คลิกไปที่ Edit Package นะครับ ตอนนี้มันก็จะว้าไปที่โรงแต่งรถแล้วนะครับ เดี๋ยวทำไมมันมืดวะ โอเค มาแล้วนะครับผม คลิกไปที่ทีม Accessory นะครับ มันก็จะมีชุดแต่งรถตำรวจหลายชุดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละเมนูเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างหนึ่งเลยนะครับ Main Light Option คือติดไฟไซเรนหลัก ชุดแต่งที่ สอง Rear Light Option คือติดไฟไซเรนภายในหลังรถ เมนูชุดแต่งที่ สาม Additional Lighting คือติดไฟไซเรนข้างรถ ไฟไซเรนในส่วนนี้จะอยู่ข้างๆรถนะครับ เมนูชุดแต่งที่ สี่ Accessory คือเครื่องประดับแต่งรถ ภายในเมนูนี้ก็จะมี Wheel Cover คือเปลี่ยนสีล้อแม็กซ์ สอง Push Bar คือกันชนแบบหนวดจิ๋ม สาม เอ แอล พี อาร์ คือกล้องตรวจจับทะเบียนรถ สี่ Warp Around Bar คือกันชนแบบหนวดยาว ห้า Spotlight คือติดไฟสปอตไลท์ เมนูชุดแต่งที่ ห้า Texture คือพื้นผิวรถ ไม่ว่าจะเป็น Standard คือสีลายสติกเกอร์ตำรวจแบบดั้งเดิมนะครับ กับสี Ghost นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ส่วน Undercover เนี่ยคุณจะต้องเติม Pass Detective นะครับ ขายในราคา สี่ร้อยยี่สิบห้า Robux นะครับ เมนูสุดท้ายนะครับ Additional Texture คือติดสติกเกอร์รถตำรวจ และนี่คือสภาพรถที่ผมแต่งมาทั้งหมดนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เป็นไง เท่ไหมล่ะ อ่า เดี๋ยวให้ดูรอบๆเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกไว้นะครับ คุณจะต้องเติม Pass Customization นะครับ Pass นี้จะสามารถแต่งรถได้ทุกส่วนเลยนะครับโอเค ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ใครมีข้อมูลเพิ่มเติมอีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ให้ผมถ้าผู้ชมอยากให้ผมทำคลิปสอนอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ โอเค to be continued เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมไลค์และ subscribe ด้วยเด้อ